โยเซฮายกับสวัสดีครับ G N GAMER S Channel ขอต้อนรับอยู่กับผมน็อตหรือ Norty Gangnot Sde หาหายก็ไม่นาน น่าจะนับเดือนได้แล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็นึกไม่ออกว่าเราจะเล่นเกมอะไรนะแต่แน่ๆก็คือ บี จี เวล เนี่ยผมทำไว้หลาย part มะเอ้ย <laughs> ไม่หลายหลาย part มาก จน รู้สึกว่าคนที่มาดูเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะเบื่อกัน จนนึกไม่ออกว่าจะเล่นเกมอะไรดีแล้วนะครับ จนสุดท้ายก็มาบรรจบที่การ ที่จะต้องมาเล่าเรื่องนี่แหละ นะครับ เพราะว่าคอมในตอนนี้รู้สึกว่าสเปคก็กำลังจะตกรุ่นในประมาณสองถึงประมาณสองปีอะนะก็น่าจะตกรุ่นแล้ว แต่ก็อาจจะมี เวลามากพอที่จะสามารถชาร์จเงินต่อนะครับ สามารถก็คือเก็บเงินเก็บเงินไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ซื้อ คอมใหม่นะครับ เอาละเรื่องที่ผมจะมาเล่าวันนี้นะมันเป็น เรื่องที่ ผมอะไปเจอมา ในระหว่างที่ผม ไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดนะครับ คือ เรื่องมันก็คือผมอะ พอแต่งตัวอะไรเสร็จก็คือเป็นทริปครอบครัว เดินทางไปต่างจังหวัดซึ่งไปกันตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ไม่ถึงขั้นกับเช้ามืดอะไรกันนะคือ หกโมงเราออกตัวไปแล้วอะ เราเดินทางไปแบบว่าโอ้โหไปแวะปั๊ม แวะปั๊มเนี่ยเติมน้ำมันไปนะครับตามปกติ แต่ว่าพอเวลาจอดไม่ได้แวะเข้า ร้านสะดวกซื้อเลยนะ ถึงจะจอดเข้าไปก็แค่ว่าจอดเข้าห้องน้ำ จอดเข้าห้องน้ำไปตลอดแล้วแหละไปจนถึงจุดหมาย แล้วพอไปถึงก็บ้านญาติเขาแบบว่าโอ้โห ถือว่าเขาก็ต้อนรับ ต้อนรับเราแบบว่าแค่พอเป็นกันเองพอจากนั้นคือก็ชวนครับ ชวน พวกเราแล้วก็ไป ตลาดนะครับไปจ่ายตลาดหากับข้าวหาเครื่อง ทำกับข้าวอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็หาขนมมาทานด้วยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยที่หาเจอก็พวกอาหารทะเลหรือไม่ก็พวกปลาพวก ผักอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาทำ เพราะ และพอกลับมา ทำกับข้าวอยู่กันเสร็จสรรพผมอ่ะก็ในระหว่างที่เขาทำกับข้าวผมก็จะดูหนัง ก็คือยะย่าเนี่ยเขาเปิดทีวีทิ้งไว้เขาเปิดหนังอยู่ นะครับแล้วพอสักพักพี่ผมก็มานั่งอยู่ข้างๆเล่นโซเชียลตามภาษาเข้าไปซึ่งผมก็ไม่ได้ยุ่งอะไรเขา นะครับ แล้วพอ ทำกับข้าวเสร็จเนี่ยผมก็ต้องไป ร่วมวงกันกินข้าวกัน แล้วก็เวลานั่งกินอ่ะก็จะนั่งแบบ นั่งขัดสมาธินะครับนั่งขัดสมาธิแล้วก็มา กินข้าว ซึ่งมันก็ปกติอยู่แล้ว เพราะว่าเราแบบไม่ได้แบบครอบครัว ที่มันร่ำรวยอะไรนะครับ ขอแบบว่าครอบครัวที่แบบว่า เน้นอยู่เป็นกันเอง แล้วก็ ใช้ชีวิตตามปกติแบบที่แบบว่าไม่ต้องเดือดร้อนใครแค่นี้ก็สบายใจแล้วครับ อ่ากินข้าวเสร็จพูดคุยแบบสาระทุกสุขดิบไปนะครับ กินไปเรื่อยๆ แล้วจากนั้นพอเวลา เข้าเตียงนอน มันมีช่วงหนึ่งก่อนนอนคือพ่อผม เอาที่นอนแบบปั๊มลมมาด้วย แต่ ปัญหาคือมันนอนได้แค่คนเดียวเท่านั้น มันนอนได้คนเดียว เพราะว่ามันเป็นที่นอนสำหรับ นอนคนเดียวอยู่แล้ว ผมก็เลยอ่ะตัดสินใจแล้ว ให้คุณแม่นอน อ่า ให้คุณแม่นอน นอนว่าปุ๊บก็ผมก็ดูหนังไปเรื่อยๆ เพราะว่าหนังมันยังไม่จบ ผมดูจนจบ จนระหว่างแบบเกือบเกือบจะไปปลายเรื่องแล้ว แม่บอกว่า ลูก เอ่อ ถ้าไปนไปได้ เดี๋ยวให้ลูกมานอนบนที่นอน ปั๊มลมนั้นจะดีกว่า นะ เพราะว่าแม่นอนแล้วมันรู้สึกแบบ เวียนหัวลูกก็เลย <laughs> สลับกันนอน แล้วก็อ่ะแล้วแต่แม่เลย ก็ สลับกันนอน ผมก็นอนอยู่บนที่นอนลมนี่แหละ แล้วพอนอนไปสักพักหนึ่ง ได้ยินเสียงเหมือนกับว่าเหมือนมีใครมา อ๋อ พอผมลืมตาไปเห็นนิดนึงอ่ะ ผมไปเห็น อ๋อ ลูกของ ญาตินี่แหละ เขาเพิ่งกลับมาเพราะว่าเขาติดภารกิจงานเขาก็เพิ่งจะเสร็จตอนดึกนี่แหละ เข้าใจแหละ บางคนก็กะงานดึกอยู่พอสมควร ผมก็เลยหลับต่อจนถึงเช้า ตื่นมาเสร็จปุ๊บ พอผมไปสะกิดเลยสะกิดหลังผมตอนนั้นคือผมนอนแบบ หันซ้าย เฮ้ย ลูกตื่นได้แล้ว อาบน้ำ เดี๋ยวไปงานไม่ทัน ผมก็เลยแบบสะดุ้งเพิ่งตื่น เอาผ้าเช็ดตัวเอา เสื้อผ้าวูนพุ่งไปห้องน้ำอาบพรวด พอไปถึงก็บอกว่าอ๋อยังไม่ต้องรีบลูกเอ้ย ยังอีกนาน ให้กูรีบเพื่อ แต่อย่างน้อยยังพอมีเวลาเหลือเฟือที่ผมพอจะกินอาหารเช้า นะครับ ยังพอมีข้าวพวกผัดกะหล่ำปีเหลือให้ทานด้วย แหมผมซึ่งส่วนตัวผมชอบมากผัดกะหล่ำปีโดยเฉพาะยิ่งถ้าผัดกับเนื้อหมู อร่อยโอเคเลยไม่ว่าจะเป็นหมูชิ้นหมูหั่นชิ้นหรือว่าจะเป็นหมูสับ ยังไงก็อร่อยนะชอบมาก แต่ขอแค่ว่าปรุงรสออกมาดีก็พอนะครับกินข้าวอะไรเสร็จสับก็คือได้ตามลำดับคือผมอะอาบน้ำก่อนคนแรก ถัดไปคือคุณแม่ อาบเสร็จไปคุณพ่อต่อและท้ายสุดโดเพราะโดน เอ้ย ผมว่าทีนี้ก่อนนะครับพี่ผม พี่ผมเนี่ย เขาจะตื่นช้าที่สุดแล้ว ถ้าหากไม่มีเวลางานเนี่ยนะไม่มีเวลางาน พี่ผมจะตื่นช้าที่สุดแต่ผมอะอาจจะช้าเป็นระดับรองๆเพราะว่าช่วงตีเจ็ดกว่าๆผมตื่น นั่นคือปกติผมแต่เนี่ย ช่วงที่แบบว่าต้องไปงานเนี่ยต้องตื่นช่วงเกือบเกือบตีหก นะครับหกโมงเช้า ตื่น พี่ผมตื่นทีหลัง แล้วก็กลับไปนอน กลับไปเข้าห้องน้ำนะครับอาบน้ำอะไรเสร็จสับเตรียมตัวอะไรกันเสร็จแล้ว แล้วก็เตรียมของที่จะไปงานวัด แล้วก็เอาเสื้อผ้าไว้ด้วยเพราะว่าเราจะนอนกันที่บ้านญาติหลังแรกเนี่ยเราจะนอนแค่คืนเดียว แล้วหลังจากคืนนั้นเราก็จะไปนอนอีก บ้านหนึ่งนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นต้องแวะไปที่วัดก่อน นะครับแล้วก็ไปแวะบ้าน ญาติที่หนึ่งด้วย คือ งานวัดเนี่ยถือว่าเป็นงาน ที่ ผมแวะไปในรอบเนี้ย ถือว่าเป็นงานที่มีมารยาทอยู่พอสมควรนะ พอ เวลาแบบเราทำพิธีสวดสับใช่ปะเขายังเห็นใจคนที่แบบว่ายืนอยู่ข้างนอกนานๆอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยเตรียมเก้าอี้มาให้แต่ละคนนั่ง อะไรอย่างไม่พอ เตรียมโอเลี้ยงมาให้ด้วยโอเลี้ยงมาแจก แจกมาเลยคนละขวดคนละขวดแล้วก็ไม่ได้มีเฉพาะโอเลี้ยงนะ น้ำสับปะรด เขาเตรียมมาด้วยเขาคั้นมาเองเลยน้ำส้มเขาก็คั้นเอามาแจกจ่าย ให้กับผู้คนในวัด พอสวดเสร็จสวดอะไรเสร็จอ้าวทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแต่จู่ๆ คนที่สวดแหละเขาบอกว่าอ๋อขออภัยค่ะลืมสวดอีกบทหนึ่ง <laughs> พระช่วย เพราะฉะนั้นต้องวกกลับไปสวดไอ้บทนั้นต่อ จนมันจบจริงๆ แล้วก็กลับมาทำพิธีต่อ โอ้โห อะไรวะเนี่ยชีวิตกู ก็ขออนุญาตหน่อยเถอะ ขออนุญาตพูดหยาบๆเลย เพราะว่าผมนิสัยแบบนี้จริงๆ พอจากนั้นสวดเสร็จทำพิธีอะไรเสร็จเราก็อาเตรียมตัวนั่ง แล้วก็ไปแวะบ้านญาติ และตอนนั้นก็คือพี่ผมเขาอยากจะถ่ายรูป รับปริญญากับญาติของผม เพราะว่าญาติผมเขาก็จบเหมือนกัน เขาเลยอยากจะมาถ่ายรูปด้วยกันกับญาติ อ่ะ ผมก็นั่งถ่ายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็พอถ่ายรูปอย่างเป็นทางการเสร็จต่อไป ญาติพี่สาวผม เขาอยากถ่ายอัพขึ้น story โดยชวนผมมาถ่ายอัพขึ้น story ด้วย อัพถ่ายเสร็จปุ๊บ อ้าว ไม่รู้จะทำได้ยังไงอ่ะ ผมเผลอ ผมเผลอแลบลิ้นไปก่อน ผมเผลอแลบลิ้นไปก่อน จนเราแบบ เฮ้ย เราไม่รู้ เอ้า ผม มาปุ๊บมาผมต้องไปขอโทษยกใหญ่เลยอ่ะ พอสักพักหนึ่งอ่ะ กลับมาต้องเปลี่ยนหน้าใหม่แล้วนะ ผม ผมทำได้อย่างเงี้ย ประมาณนี้แหละ พอถ่ายจนจบ แล้วก็ ก่อนจะกลับเนี่ย เขาสั่งน้ำเอาไว้ สั่งเป็นน้ำแดง น้ำเขียวอะไรอย่างเงี้ย น้ำเขียวโซดา น้ำแดงโซดามากิน นะครับ แล้วก็เรายังกลับไม่ได้จนกว่าน้ำมันจะมาถึงมือซะก่อน นะครับ พอน้ำมาถึงเสร็จเราก็โอ้โหเดิมให้สดชื่นแบบคลายร้อนกันไปก่อน แล้วก็ เราพูดคุยแบบสารทุกข์สุขดิบกับ ญาติกันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วพอ ดื่มเสร็จเราก็ ไป นั่งรถไป เที่ยวสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ ไปถึงบ้าน ไปถึงบ้านญาติที่เราจะนอนพักอีกที่หนึ่งอะ ซึ่ง บ้านหลังเนี้ยมันอยู่ใกล้ๆห้างเลย เพราะมันอยู่ติดกันเลย แล้วก็เราอะไม่ได้ไปเที่ยวห้างกัน ก็คือนั่งคุยกันแบบเออเรื่องทั่วไป มันเป็นเรื่องเฉพาะ แล้วเป็นเรื่องของคุณพ่อของคุณแม่เขา แต่ว่าผมเองก็ ยุ่งเกี่ยวมันก็ไม่ได้ด้วย ผมก็เลยแบบนั่งเล่นโทรศัพท์ไปพลางๆจนกว่าแบบว่าแบตเตอรี่ผมใกล้จะอ่อนแล้ว ผมก็เลยอ่ะหยุดพักไปช่วงนึงแล้วก็นอนพักอีกสักหน่อย แล้วพอสักพักหนึ่งมันถึงเวลาดูข่าวด้วยไง ผมก็เลยอ่ะเปิดทีวีดูดีกว่ามันจะมีข่าวอะไรบ้าง สุดท้ายแม่งก็มีแต่ข่าวเดิมๆวกวนอะไรโอ้โหเหมือน มาแล้วจนสุดท้ายผมก็ไปเดินเล่นอยู่ข้างนอก เดินเล่นไปอยู่ข้างนอกเนี่ย อยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบนาทีกว่ามั้ง กว่าจะ ถึงเวลามื้อค่ำนะ แล้วจะเรียกมื้อเย็นก็ได้นะ เพราะว่ามันเวลามันกระชั้นชิดกันเหลือเกินนะระหว่างมื้อค่ำกับมื้อเย็นเนี่ย นะครับพอ ถึงเวลาเนี่ย ญาติเขาพาผมไปทานร้านอาหารร้านหนึ่ง ต้องบอกไว้ว่าร้านเนี้ย เอารับอาหารอร่อยแต่ผมอะแต่ติดที่ผมอะ เลือกเมนูที่สิ้นคิดไปนิดนึงคือ ร้านเนี่ย เขาขายแบบพวกอาหารแบบเอออร่อยอย่างพวกอ่ะ อ่าหมึกผัดไข่เค็มแกงจืดต้มยำอะไรเงี้ย ผม ไข่เจียวกุ้งสับ พ่อพ่อบอกฮะ เมนูก็เลือกไอ้มีตั้งเยอะตั้งแยะมึงเลือกเมนูสิ้นคิดอย่างนี้เลยลูกโอ้โห ผมก็บอก เอาไงได้พ่อ ลูกอ่ะคิดไม่ออกจริงๆจนสุดท้ายอ้าวได้ไข่เจียวกุ้งสับมา ตักปุ๊บอ้าวกินข้าวอะไรเสร็จสับเรียบร้อย แล้วก็กลับไปที่บ้านญาติต่อและพอสักพักหนึ่งพี่ผมกับญาติพี่สาวผม เขาชวนผมไปกินของว่างต่อแต่พ่อกับแม่เขาจะ นอนก่อนแล้วเพราะว่ามันเพราะว่าพ่อแม่ผมก็ไม่ไหวแล้วจะนอนพักแล้ว ผมก็เลยอ่ะตัดสินใจไปนั่งกินของหวานนะครับก็ไปอีกที่หนึ่งซึ่งที่ของเขาก็คือทำเลเขา ถือว่าทำดีนะแล้วก็อาหารเนี่ยที่ทำออกมาของว่างเนี่ยโอ้โห อร่อย เครื่องดื่มนี้ก็เยี่ยมเลย ผมเลือกเป็นไมโล <laughs> ไมโล นะครับผมเป็นคนที่ไม่ชอบกินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้วผมกินแบบอ่ะเนิบเนิบไป ไมโลโอวัลตินนะ แล้วก็พวกของหวานอยู่ตรงหน้าเราก็อ่ะเราไม่รู้ว่ากินอะไรคือเรากิน จับกินไปเลย ซ่อมจิ้มกินกินเสร็จกินเสร็จ แล้วพอสักพักหนึ่งญาติพี่สาวอีกคนหนึ่งเขาก็เพิ่งมาถึง เขามาแบบ มาแบบว่าช่วงร้านเนี่ยเขาใกล้จะปิดแล้ว แล้วเราอ่ะแล้วกลุ่มที่ผมอยู่อ่ะมันก็เหลืออยู่อยู่ที่กลุ่มเราอยู่กลุ่มเดียวอ่ะ แล้วพอ กินเสร็จอ้าวแล้วมาพูดคุยกันแล้วเขามาพูดคุย เรื่องผมด้วยตอนนี้ว่าเป็นยังไงบ้างในตอนเนี้ยนะครับ ก็ถือว่าสบายถือว่าอยู่แบบปกติสุขดีนะครับสบายใจก็อยู่เฝ้าบ้าน แล้วจากนั้นกลับมา ปรากฏว่า ไปถึงเนี่ย ประตู บ้าน ฝั่งหนึ่งอะล็อกไว้แล้วล็อกจากข้างในด้วยแต่โชคดีมันยังเหลืออีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง ญาติพี่สาวผม มีกุญแจอยู่อ่ะเราเข้าไปเราแต่ว่าเราต้องเข้าไปแบบเงียบๆเพราะว่าผมคิดว่าแต่ละคนก็น่าจะหลับไปแล้วล่ะ พอไปถึงเนี่ยโอ้ วางเสื้อผ้าวางกระเป๋าเสื้อผ้าอะไรเรียบร้อย พี่ผมตัดสินใจอาบขออาบน้ำก่อนเราอาบ จนเราแบบ เราสังเกตเราก็เช็คดูตามที่จนลืมตัวว่า เราไม่ได้เอาแปรงสีฟันขึ้นมาด้วย เราก็เดาออกว่าพ่อกับแม่ผมก็น่าจะไม่ได้แปรงฟันด้วย <laughs> จนสุดท้าย ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีจนสุดท้าย เอาละแปรงสีฟันที่ยังไม่มีคนใช้ รอยแกะแล้วก็ตั้งไว้อยู่อย่างนั้นอ่ะยังไม่ได้ไปไหนด้วย เราก็อ่ะล้างล้าง ล้างแปรงก่อนใช้งาน เราแปรงฟันตามปกติเลย ล้างเสร็จอาบน้ำเสร็จโอ้โห บอกเลยสบู่ สบู่ก็ต้องใช้ของที่บ้านอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ได้พกมาด้วยยาสระผมยังอยู่ในกระเป๋าซึ่งกระเป๋านั้น ซึ่งมันรวมกับที่ใส่แปรงสีฟัน ยาสีฟันด้วย ลืมอยู่ในรถ ผมก็ต้องทำใจต้องใช้วิธีนี้นั่นแหละเพราะว่ามันไม่มีทางเลือก พออาบเสร็จอ้าวเราก็กลับมาเข้าห้อง นะครับแล้วก็มา นั่งไถไถ ไถโทรศัพท์ไปเรื่อยๆพอถึงสักพักหนึ่งพอพี่บอกว่าอ้าวนอนนอนได้แล้วเถอะเพราะว่ามัน ดึกมากแล้วโอเคเราก็นอนชาร์จไป ปุ๊บนอนไปตื่นเช้ามาปั๊บนั่นคือเที่ยวกับวันสุดท้ายที่เราต้องกลับบ้านแล้ว นะครับ พอ สักพักหนึ่ง เขาน่าจะชวนเราไปกินมื้อเช้า และมื้อเช้านี่ก็อยู่ที่ปั๊มน้ำมันใกล้ๆบ้านเขาเลย แล้วเขาทำเลเนี่ยก็ทำออกมาดีนะ ธรรมชาติมากจนถึงขั้นว่ามีไก่แจ้สองตัวเดินอยู่ตามสบายเลย เดินแบบตามสบายเลยแล้วก็ไม่เดือดร้อนใครด้วยเราก็สั่งแบบขนมสั่งน้ำมาทานเรื่อยๆทานไปกินเสร็จสรรพ พอกลับบ้านครับ กลับบ้านระหว่างทางใกล้จะถึงแล้ว จอดแวะร้านอาหารสักร้านหนึ่ง นะครับไปกินข้าว พอมาสักพักหนึ่ง มีเมนูเข้ามา จนไม่รู้คิดอะไรแล้วเราก็ไม่มีทางเลือกเหมือนกันคือสมองตอนนี้มันปั่นอยู่กับไข่เจียวไข่เจียวกุ้งสับ อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเนี่ยนะโอ้โห สิ้นคิดแล้วเกินนะน็อตนะ ทักมาอย่างเงี้ยพอออกมาจานตรงหน้ามีไข่เจียวกุ้งสับแล้วมีต้มยำแล้วก็มีเป็น ปลาดุกฟูหมูทอดกินอะไรเสร็จสับ ได้ราก็คือราคาก็ไม่ได้แพงมากด้วยค่าอาหารเนี่ยมันไม่ได้แบบแรงอะไรขนาดนั้น แล้วก็ขับรถ ยาวไปเลย ยาวไปเลยจนกว่าจะถึงบ้าน ถึงบ้านเสร็จเราก็ นอนพักตามปกตินะครับแล้วก็ เรื่องมันก็เลยเถิดไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือไอ้เรื่องที่สิ้นคิด เรื่องอาหารนี่แหละตัวผมอะ ฝักแต่ไข่เจียว ไข่เจียวกุ้งสับด้วยนะ พอ ล่าสุดเนี่ย พี่ผมชวน ไปกินข้าวนะครับ ที่ร้านข้างนอกก็หน่อย ไปเจอร้านหนึ่งร้านนี้โอ้โห เขาทำ ที่ทำอาหารอะเออไม่ใช่ ห้องทานอาหารเป็นแบบทรงสูงเป็นแบบ tower เลยอะ อารมณ์เหมือนว่าเหมือนเป็นอ่าเป็นป้อมตรวจการแต่อันเนี้ยไม่ใช่ก็คือทำเป็นทรงสูงแล้วก็ เป็นเหล็กแล้วก็มันจะมีแบบระเบียงอันนึงที่มันตรงพื้นอะมันจะเป็นตะแกรงที่เราแบบเรานอนเหมือนเป็นเปลก็ได้ ซึ่ง ผมไปลองนอนดูแล้วเราก็หวาดระแวงไงว่า เราจะตกไหม <laughs> กลัวเหลือเกินแล้วพอถึงเมนูที่สั่ง พอพอพอผมไม่รู้ว่าอ๋อผมกำลังหาดูอะไรคุณพ่อทักมาเลย อะไรก็ได้แต่อย่าเป็นไข่เจียวนะลูก <laughs> เขาคงจำแหละ ว่าลูกอะชอบกินไข่เจียวโอ้ย โอ้ เออเอาอะไรก็ได้แต่อย่าเป็นไข่เจียวนะลูกเพราะว่าไข่เจียวเดี๋ยวเราก็ทำเองได้ <laughs> ทักทักจนบอกว่าอือหือไม่ไม่เลือกแล้วไข่เจียว เราเอาเมนูอื่นก็ได้วะจนสุดท้ายคือพี่ผมก็เลือกเมนูที่เราคิดไว้เหมือนกัน คอหมูย่างสามชั้นทอด แล้วก็ต้มยำน้ำข้น พอกินเสร็จสับโอ้โหอร่อยแน่อร่อยชัดจนกินเสร็จอ่ะไปเที่ยวห้างซื้อของโน่นนี่นั่นเป็นเครื่องใช้ในครัวเสร็จ กลับบ้านตามปกติจนตอนนั้นคือผม ได้แง่คิดแล้วว่าอ้าว รอบหน้าถ้าไปร้านอาหารก็อย่าสิ้นคิดถึงขั้นต้องสั่งไข่เจียวเชียว ข้าวไข่เจียวนี่คือต้องบอกว่าเป็นเมนูโปรดของผมและใน หมวดของเมนูไข่ ผมต้องบอกจริงๆนะว่าไข่เนี่ยมันมีเมนู อะไรที่แบบว่าเป็นเมนูโปรดของคุณมันก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะ นะครับเพราะผมเองก็มีอยู่ไม่กี่อย่างอย่างในพวกไข่เจียวไข่ดาวผมก็ทานบ้างแล้วก็มี ข้าวผัดข้าวผัดนี่ผมชอบทำแบบเกือบจะทุกวันอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ตามมาด้วย ผัดกะหล่ำปีหรือไม่เราก็ผัดบรอกโคลี ชอบมาก นะครับคุณผู้ชมมีเมนูอะไรที่เป็นเมนูโปรดของคุณก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ แล้วก็ วันนี้ก็ขอจบการเล่าเรื่องแต่เพียงเท่านี้แล้วกันอาจจะพูดแบบเงอะงะพูดแบบไม่รู้เรื่องหน่อยต้องขออภัยอย่างยิ่งนะครับเพราะว่า ไม่ได้ทำคลิปมานานจนรู้สึกว่า ทักษะการพูดผมก็ตกไปฮวบไปเลยนะครับก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับถ้าใครเพิ่งมาใหม่ก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าจะเป็นเกมอะไรหรือว่าจะเป็นเรื่องเล่าเรื่องอะไรนั้นก็ ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ